สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้พามาหา บอนสีในสวนยางนะคะ เมื่อก่อนสวนนี้นะคะ <laughs> ค่อนข้างจะเยอะมากเลยค่ะ ก็มีคนต่างที่ต่างถิ่นแล้วก็ในหมู่บ้านมาหากันเยอะเลยค่ะ ตอนนี้ก็เหลือไม่ค่อยมากเท่าไหร่นะคะ วันนี้เราน่าจะได้แต่ต้นเล็กๆนะคะ พอดูจากสถานการณ์แล้วต้นใหญ่ๆน่าจะหมดไปแล้วนะคะ อันนี้เป็นบอนนกกระทานะคะ แล้วก็มีบอนชนิดอื่นด้วยนะคะ แต่ค่อนข้างจะหายากแล้วเหมือนกัน วันนี้เราน่าจะได้บอนนกกระทาไปเยอะเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ในสวนยางยังมีเยอะเลยค่ะ แต่จะเป็นลูกเล็กๆมันเนาะ เพราะว่าที่หัวใหญ่ๆก็เขาเอากันไปหมดแล้ว ในสวนยางนี้มีหลายพันธุ์นะคะ มีบอนนกกระทา มีอีเหนา แล้วก็มีเสือพานนะคะ มีหลายพันธุ์เหมือนกันค่ะ คนในหมู่บ้านเขาก็ได้ไปหลายพันธุ์เหมือนกันนะคะ หลายชื่อเนาะ เราก็เรียกชื่อไม่ค่อยจะถูกนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเราเนี่ยไม่ค่อยส่วนตัวเนี่ยไม่ค่อยถนัดเรื่องบอนเท่าไหร่นะคะ เนี่ยค่ะ เราก็มาได้ต้นเล็กๆเยอะเลยค่ะ ต้นใหญ่ๆเขาเอาไปแล้ว แต่ว่าต้นเล็กๆก็ยังเหลือเยอะเลยค่ะ วันนี้อลีกับดิฉันก็จะได้ค่อนข้างจะได้เยอะนะคะ <laughs> ต้นเล็กๆนี่ค่ะ ก็ขุดเอาไปปลูกกันนะคะ วันนี้ จากผลตอบรับที่เราขุดไปก็มีคนสนใจเยอะค่ะ วันนี้ก็เลยจะมาขุดเพิ่ม เมื่อก่อนจากคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ประมาณเดือนที่แล้วเรามาดู ก็มีต้นใหญ่ๆเยอะนะคะอาลีก็ไม่ค่อยเอา พอมีคนถามเข้ามาเยอะก็เลยจะมาหาไปเพิ่มนะคะ แต่วันนี้น่าจะได้แต่ต้นเล็กๆค่ะ แต่ต้นเล็กๆก็เอาไปเลี้ยงไว้ได้นะคะ เนี่ย เยอะเลยค่ะ วันนี้น่าจะได้เต็มถุงเนี่ย <laughs> เนี่ยค่ะเพื่อนๆเยอะเลย นกกระทา ในสวนยางเยอะเลย เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะ ว่าเราจะเจอบอนชนิดอื่นหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวมาลุ้นกันค่ะ วันนี้ยังไม่มีใครมาหา ในสวนยางตอนนี้นะคะ เพื่อนๆ ดูเหมือนว่าเขามาถากหญ้าให้เลยอะ่ะ <laughs> เพราะว่ามีแต่รอยคนมาขุดเยอะเลยค่ะ คนสวนข้างๆบอกว่าเขามาเป็นรถกระบะกันเลยค่ะ เอาสอบมาใส่เลยนะคะ <laughs> วันนี้ดิฉันกับอาลีก็ได้เยอะเหมือนกันค่ะ เนี่ยในสวนยางยังมีเยอะเลยค่ะ ส่วนมากจะเป็นบอนนกกระทา บอนชนิดอื่นก็ คนอื่นก็เอาไปเยอะแล้วเนาะ เราก็เคยได้ไปบ้างค่ะนิดหน่อย เนี่ยค่ะเพื่อนๆมาสมทบกันเยอะเลยค่ะ พารถมอไซค์พ่วงข้างมากันเยอะเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เมื่อกี้นี้มีคนมาเพิ่มนะคะ เขาก็ไม่เอาบอนนกกระทากันแล้วนะคะ เขาจะมาหาบอนชนิดอื่นนะคะ เผื่อว่าจะมีหลงเหลืออยู่ ต้นเล็กๆเนาะ ในสวนนี้ก็เคยมีคนได้บอนสีชนิดอื่นที่เป็นสวยๆนะคะ เขาก็มาหาเสือพานมาหาอีเหนากันนะคะ เนี่ยเยอะเลยค่ะ ต้นเล็กๆนะเพื่อนๆมองเห็นหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย เล็กๆ คลิปนี้จะค่อนข้างยาวนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะพา เพื่อนๆไปเที่ยวชม บ้าน คนรู้จักเนาะ เพื่อนๆที่มาสมทบกันในวันนี้ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวบ้านเขานะคะ ว่าบอนสีที่บ้านเพื่อนเขามีอะไรบ้างนะคะ นี่ค่ะ มาอีกรถมอเตอร์ไซค์อีกคันนึงนะคะ นี่ค่ะ เขาน่าจะได้ของดีมาค่ะเพื่อนๆได้ยินเสียงคุยกันเสียงดังมากเลย เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ เห็นบอกว่าได้ของดีมาเดี๋ยวไปดูกันค่ะ ว่าได้ต้นอะไรมานะคะ ได้อะไรมาบ้างเอ่ยขอดูหน่อย ขอดูหน่อยค่ะ
เนี่ยมันแปลกๆเอาไปเถอะ
อันนี้ของบ้านนู้นที่หลังกายมาสูง ที่ดำ
<laughs> ไหนๆขอท้ายมั่งตา
มันเป็นที่ดำนึกเอาของแกจะไม่หลอกเลย
ขอท้ายนี่มั่งนี่ ท้ายต้นไม้หรอก
อันนี้ไม่สวยเด้นี่สวยนี่
<laughs> โอ้นี่พันเขาเรียกพันอะไรพันนี้
อีน้องเลยนี่
เนี่ยค่ะ
อีเหนาแต่ว่ามันพันใหญ่ไงของเราเดี๋ยว
สวยจังเลยค่ะ
ไอ้นี่พออันต้องพออันต้องมัน
ไปถ่ายที่บ้านเรา
ที่บ้านมีเยอะไหม
แต่ดื้อมันเนี่ยพอเป็นที่ชมพู
ลุยเหรอมี
ที่บ้าน
นี่ใบ
แป๊กไหม
มี
ที่ชมพูหมดเลย
ไปดูละ
โอ้
เดี๋ยวก็ไปเดี๋ยวก็ไป
เนี่ยนี่ท้ายลง YouTube แล้วนี่ ขอท้ายอีกแล้วพี่นะ เออเนี่ย นั่นเลยเนี่ยเขาได้มาค่ะเพื่อนๆดูสิเขา ได้อีเหนาต้นน่ารักน่ารักเลยค่ะนี่ค่ะ โอ้สวยมากเลยเนี่ยค่ะคนมาหากันเยอะเลย <laughs>
มาแต่น้อยค่ะ
นี่อะไรอยู่หน้าที่ทองเนี่ยนี่ค่ะเพื่อนๆได้สองหัว
ไม่ไอ้นี่ตรงนี้นกกระทาส่วนมาก
ได้อีเหนาใบขาวสองหัวนะคะพี่สาวเขาให้
ส่วนมากมันเป็นนกกระทาในนี้
โอ้ นะ
อันนี้
นี่ค่ะ
พาไปปลูกกันนะ
นี่นกกระทา อันนี้อีเหนาเหรอพี่
จ่าอีน้องที่นี้
โอ้อันนี้อีเหนาพี่เพื่อนๆ <laughs> พี่เขาให้ใจดีมากเลยขอบคุณมากค่ะ
เอา
เนี่ยอีเหนานะคะแต่ว่าใบเขายังเขียวอยู่แต่เดี๋ยวเขาก็ขาวนะคะเพื่อนๆนี่โอ้โห
เนี่ยพออันต้องมันจะเข้ามาเลย
ขอบคุณค่ะนี่พี่สาวเขาให้ค่ะเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะขาวแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราเอาไปเลี้ยงเดี๋ยวจะถ่ายให้เพื่อนๆดูอีกทีนะคะ นี่ค่ะนกกระทาไอ้อะไรเขาเรียกอะไร
นี่หัว
ทหารพรานนะคะ
ทหารพราน
โอ้คุณป้าเขาเจอทหารพรานนะคะโอ้โหดีใจกันมากเลยค่ะเนี่ยค่ะ
เอานะมี่นะมี่โจอิโจอิโจอิโจกองนี้นี่นอน
ของแท้บอกดิบอกของแท้
คุณป้าบอกของแท้ของแท้ เนี่ยค่ะเนี่ยค่ะ โอ้โหทหารพรานนะคะ คุณน้ากับคุณลุงก็ได้นี่ค่ะ เหมือนกับถูกรางวัลที่หนึ่ง <laughs> ดีใจค่ะดีใจ คนชอบนะ คนชอบ
ไม่แน่นั่น
ไม่แน่ไม่แน่
มันออกไล่
เห็นไหม
คนชอบเนาะ
ยังไม่ออกลายเนี่ยเขาเล่นกัน
อันนี้เราจะเล็มลากมันเผื่อ ลุงเขาได้ไปแล้วค่ะโอ้น่ารักมากเลยค่ะนี่ค่ะ
นั่นใต้ตัวข้างบนน่ะน้องใต้ข้างบนน่ะมันเป็นลายลาย
นั่นน่ะถ่ายข้างบนเลย
สวยมากเลยค่ะเพื่อน
คลองจังมานี่
ๆโอ้โห
นี่ในนี่นาว่ามันกันนี่
คุณลุงว่าคล่องมากเลยค่ะ
แบบเดียวกันเลย
โอ้เนี่ยนะเนี่ยเนาะ
แบบเดียวกันเลย
โอ้แบบเดียวกันนะเนี่ยค่ะ อันนี้ต้นเล็กเขา เรียกว่าทหารพรานนะคะเพื่อนๆโอ้โหคุณลุงได้ดีใจมากเลยค่ะ
ทหารพราน
ดีใจด้วยค่ะ ดีใจด้วย <laughs> ดีใจด้วย
ของแท้นี่
เดี๋ยวเราจะหาบ้างเผื่อเราจะได้ทหารพรานบ้างนะคะ ตอนนี้ทหาร
มันหาง่าย
เราไม่ได้ทหารพรานเราก็จะเอาทหาร <laughs> บก
ทหารบก หัวมันนะแล้วก็ผ่าเสร็จแล้วก็ชำไหม อ๋อพ่อเขาชำหัวไว้น่ะดีว่ะ
อันนี้เขาเรียกอะไรนี่พี่
ไอ้นั่นก้อนหิน
โอ้โหกวนอิมค่ะเพื่อนๆดูที่
จะไหนจงอางกัน
ได้หัวใหญ่
อันนี้ทหารเหรอพี่
นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ
นั่นน่ะ
เสืออะไรเสือลาย
อ๋ออันนี้เขาเรียกเสือพรานนะคะ
เสือพรานไม่เหมือน
เสื้อพรานนะเนี่ย
ไล่เดียวแต่มันยัยไม่เหมือน
อ๋อ
เนี่ยเสื้อพราน
เสือพราน
ต้องรอนะเสื้อพรานนะ
นี่
อันนี้เรามาชม
นี่
อ๋อนั่นน่ะ
อันนี้กระดาษ
นี่กระดาษ
อีเหนา
อ๋อเอาเขาผ่าหัวเสร็จแล้วมันก็นั่นใช่ไหม
น้องกระดาษ
นี่อีเหนากระดาษนะคะสวย
เหมือนที่บ้านเรามาแล้วน้องเหมือนกันเหรอ
ไม่เหมือน
นี่น้องกระดาษ
เหมือนนี่น้องกระดาษ
มือดีเยอะนะ
น้องธรรมดากันยังน้องลาย
น้องลายเบื่อ
นี่ค่ะเยอะเลยค่ะเพื่อนๆเอามาถ่าย
ไม่ข้าวอะไร
ไม้ตรงนู้นเป็นเส้นดำเลยที่บ้านนู้นตรงนี้เป็นเส้น
ตากแดดหน่อยมันดี
นะมี่ที่บ้านนู้นมันต้องไม่จักมันไม่
ยัง
เลื่อนเลย
ลายดีเนาะ
มันไม่เลื่อนเลย
นี่
อะไรอะไรอย่าง
นี่อันนี้อะไรนี่พี่สวยจัง อันนี้จงอางค่ะเพื่อนๆดูสิ
จงอาง
จงอางพัทลุง
อันนี้จงอางอันนี้
จงอางพัทลุงสวยเนาะ
เหมือนของเรา
สวยเนาะเพื่อนๆนะจงอางพัทลุงนะคะ ไม่ใช่จงอางสงขลานะ จงอางสงขลาจะเป็นแบบที่ของเรา
แล้วมัน
อันนี้เหรอพี่ อันนี้เหรอที่ว่า
บอดี้ป้า
นาว
มันบอดี้ตูน
พี่อันนี้
เน่าต้อง20กว่ากระถาง
อันนี้ทหารนะพี่อะไรอ่ะ
จ้าทหาร
เนี่ยที่พี่เขาว่าที่ค่ายลอยนึง เราสองต้น
ไอ้อันไม้นั้นเอาไว้เลยเอาไว้
อ๋อ
เนี่ยนี่หนู
อ๋ออันนี้เหรอ
เนี่ยอันเนี้ยมันเป็นลายเลยไอ้เอิญมันไม่เป็นลาย
อ๋อ
เป็นลาย
นี่อะไรนี่นี่หนองตาเลย
เอาสัก
นี่ตั้งละร้อยเหรอ
ไอ้อันเจ้ากรุง
เจ้ากรุงไกเซอร์
จ้ะ
นี่ของพี่ต้นใหญ่มี
เดี๋ยวไปชมกัน
เจ้ากรุงไกเซอร์อ๋อที่บ้านนู้นยังไงเดี๋ยว
เจ้ากรุงไคเซอร์
ที่บ้านเดี๋ยวนู้นที่เราไปบ้านจังนู้นเดี๋ยว
พามาเที่ยวค่ะเพื่อน
นี่เขาเรียกเจ้ากรุงไคเซอร์
ๆเจ้ากรุงไคเซอร์
ซึ่งอะไรนี่ครับ
เจ้ากรุงไคเซอร์
มันไม่ค่อยรู้จักชื่อนี่แหละ
ไม่ผมไม่อยากรู้จักเลย
เออ
รู้จักเลยน้อง
บอลเขาเรียกบอลอะไรโชว์เนี่ยนะอันนี้จำไม่ได้กัน ไม่ใช่
อืม
ไม่ถนัดเรื่องบอลเลยครับ
อันนี้แบบของเรานั่นน่ะนะ
เยอะเลย
ไอ้นั้นลูกไม้ป่าก้านดำ
ไม่เหมือนไม่เหมือน
ไม่เหมือน
ป่าก้านดำลูกไม้ป่าก้านดำ
นี่เจ้ากรุงไคเซอร์ที่เรา
นั่นที่ได้
สียุควันดี
อันนี้มาซื้อนะคะเพื่อนๆโอ้โหสวยมากเลยค่ะ
ของทีมานนะครับ
อันนี้ล่ะ
บันอะไรเหมือนกัน
นั่นลอยนึง
ร้อย
อันไหนสวยอันไหนสวยกว่ากัน
เหมือนกันพี่ว่า
มันสวยเท่ากันค่ะ
นี่มันแตกเลยมันแตกน้อย
อ๋อเออ
นี่ยังไม่แตกทีอ่ะ
เออเนี่ย
อันนี้ยังไม่แตกที
เอาคนละต้นเรา
เดี๋ยวก่อนเลยเดี๋ยวหาดูที่แตกๆก่อนเลย
ทหารพรานเนาะถ่ายสักนิดถ่าย อันนี้
สวย
นี่ทหารพรานสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ ถ่ายรูปหน้าเจ้าของไว้ด้วย <laughs> เดี๋ยวคนอื่นจะเอา
ตอนนี้ห่อหน้าค่ะตอนนี้ห่อหน้า
นี่ค่ะทหารพรานสวยๆเลยค่ะ วันนี้เรามาเที่ยวชมบ้านพี่หนิงนะคะ บ้านพี่หนิงใครสนใจทักมาได้นะคะ เดี๋ยวเราจะให้เบอร์โทรติดต่อไป คุณก็มาติดต่อซื้อขายกับพี่หนิงได้นะคะ
จ้า
ในสงขลาเนี่ยค่ะ ในจังหวัดสงขลาเข้ามาเที่ยวชมได้ค่ะ
มาชมได้
มาชมได้มาซื้อได้ค่ะ พี่หนิงใจดีค่ะ
ค่ะ
นี่เดี๋ยวไปดูหน้าบ้านกัน
ชายดำก็มี
กระชายดำก็มีนะคะ ใครสนใจ
สดๆร้อน
อันนี้เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆนะคะเนี่ยยังไม่ได้ใส่กระถางเลยค่ะ ใส่กระมังใส่ถังไว้ <laughs> เดี๋ยวไปดูหน้าบ้านกันค่ะ
ๆค่ะ
พาเพื่อนๆมาเที่ยวชม มาเที่ยวชม สวยๆ โอ้โห อันนี้อะไรนี่อะไรไอ้นี่นี่
นะ
ว่านอะไรนะ
อันนี้
ฟ้าทลายโจร
อันนี้นกน้อยฟ้าทลายโจรอันนี้นกน้อยนำโชค
นี่นกน้อยนำโชคค่ะ
ค่ะ
ออกดอกได้
แต่ยังไม่ได้ออกดอก อันนี้นกน้อยเหมือนนกน้อยเหมือนกันแต่เขาเป็นผู้ชายค่ะ
ออกน้องคู่ ออกคู่หนึ่งอันนี้ผู้ชาย
อันนี้หางกระรอก
อันนี้หางกระรอก
ดอกจะโรยหมดแล้ว
นี่ค่ะต้นไม้บ้านพี่หนิงนะคะ เราพาเพื่อนๆมาเที่ยวชมนะคะ ใครสนใจคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ แอดไลน์เข้ามาขอเบอร์โทรพี่หนิงโดยตรงมาชมได้ค่ะในจังหวัดสงขลานะคะ มีต้นไม้หลากหลายสายพันธุ์นะคะ บอนดำบอนสตูลอ๋อมันไม่มี
บอนไทย
มีแต่บอนไทยนะ
บอนไทยค่ะบอนไทย
เนี่ยค่ะ แก้วสารพัดนึกแก้วหน้าม้าก็มี
นึก
นี่ค่ะโอ้โหเพื่อนๆสวยๆมากเลยนะคะ
ซึ่งนี่อะไร
ใครสนใจก็
อืม
แวะเข้ามาเที่ยวชมมาอุดหนุนซื้อกันได้นะคะ
เราไม่
ของพี่หนิงสวยๆมากเลยค่ะ
มันขึ้นไล่มาก็ดู
ใครสนใจต้นไหนก็
เดี๋ยวเอาน้ำมาให้น้องกินก่อน
ไม่เป็นไรน้ำหนูมีในรถเต็มเลย
อุตส่าห์โฆษณา
<laughs> ไม่เป็นไรขอบคุณค่ะ
แก้วสารพัดนึกกำลังจะแตก
<laughs> เนี่ยค่ะ ต้นไม้สวยๆมากเลย
แก้วสารพัดนึกกำลังจะแตก
นี่เอามะนาววางไว้แบบนี้เพื่ออะไรคะกัดสี
เพื่ออะไรกัดสีให้สวยงาม
อ๋อกัดสีให้สวยนะ
บีบไม่กับเรื่องไม่ต้องเลยว่างไว้เฉยๆ
ไม่นี่ตัดแล้วก็วางไว้เดี๋ยวสีเขาจะสด
อ๋อ
อ่าเดี๋ยวผู้รู้ครับผู้รู้
เนี่ยค่ะเรามาหาความรู้จาก
ไม่ได้ใส่เสน่ห์ค่ะใส่มะนาว
เออ
<laughs> ไม่ได้ใส่เนี่ยค่ะต้นเล็กๆนี่ก็น่ารักนะคะ
น้าวเปรี้ยว
เออเขียนหลับอ๋อเนี่ยได้รู้อ๋อมาหน้าว่างมาเลยใช่ไหม
ค่ะเอามะนาววางไว้เลย
อ่ากับ
ทุก ทุกอย่าง
อ่า
อันนี้ค้ำไว้ก่อน
สวยเนาะ
ค่ะ
อันนี้อะไรนะเขาเรียก
อันนี้ผีเสื้อราตรี
ผีเสื้อราตรีเหรอไม่ใช่ไอ้นู่นเหรอ
เออเขา
ไม่ใช่ไม่เหมือนของเราเหรอพี่เขาเรียกอะไรพี่นะของเรา
อะไร
ลงเลย
ฮกหลงไม่ใช่ฮกหลงเหรอ
ฮกหลงไม่รู้เขาเรียกผีเสื้อ
อ๋อเนี่ยค่ะอันนี้พญาจงอางต้นใหญ่
ลงที่แบบงาเลยลง
ลาตรงอางรุ่นใหญ่
แล้วก็มี
แต่เข้าไปตรงนู้นเลยค่ะ
เราไม่ค่อยมีความรู้เรื่องบอล
อันนี้ก็จะมี
เออ
เขาเรียกอะไรนะ
ไอ
อ่า
ไอนกกระทา
นกกระทาเยอะมากเลยค่ะ
นกกระทาเยอะมาก
นี่ใครสนใจ
นี่แปลกอย่าง
add ไลน์มาเลยนะคะเดี๋ยวเราให้เบอร์นะเขาแล้วก็มาติดต่อได้เลยค่ะ
อืม
เอามาได้ตรงนี้เลยไหมเดี๋ยวนี้
ค่ะ
ถ่ายเลยเนี่ยค่ะเยอะมากเลยค่ะ
ปุ๊บอยู่นี่
นี่ค่ะ
พาเพื่อนๆมาเที่ยวชมนะคะ
ตรงหนังตุ้งเงิน
ค่ะเนี่ยถุงเงินนี่นะ
นี่ตรงหนังตุ้งเงิน
ต้นใหญ่
นู่นแต่คนเดียวเนาะถึงยังไงเนาะ
นี่ นี่
เนี่ยค่ะ
นี่เงินกันได้เงินนะ
ไม่อันนี้มันสี
จงอางนี่เป็นจงอางถุงเงินด้วยนะคะเพื่อนๆดูสิใบเขาแปลกสวยน่ารักมากเลยค่ะ
จงอางโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เออนี่จงอางถุงเงิน
โอ้เงินเนี่ยนี่
ตอนมันเงินด้วยดีนะ
เป็นถุงเพื่อนๆเห็นไหม
มีเงินด้วย
มีเงินด้วย <laughs> เอาเงินใส่ไว้จงอางถุงเงิน
<laughs> เอาเงินใส่
นี่ค่ะเป็นถุงแบบนี้นะคะ โอ้ใครสนใจนี่รีบมาคว้าไว้เลยนะคะ เนี่ยสวยมากเลยค่ะ
ไม่แพงตอนนี้5,000
แรงทำไรอะไม่ถึง
ไม่หรอกแต่ลมมันพัดไง
เขาขาย
ไม่เลี้ยง
ที่
ถูกๆ
นกๆกันนะ
เขาขายถูกๆค่ะมาดูกันได้ค่ะ
อืม
คุณพี่เขาใจดีค่ะมาคุยกันได้นะคะเรื่องราคา คลิปนี้เป็นคลิปสนุกๆนะคะหวังว่าเพื่อนๆจะชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาก่อนค่ะสวัสดีค่ะ